ครับ วันนี้ก็มีภารกิจอีกแล้ว มีงานอีกแล้วครับ รถนะครับเริ่มมีกลิ่นนะครับ ออกมาจากช่องแอร์นะครับ ก็เลยสั่งไส้กรองมาจากทาง Shopee นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับ ฟอร์ด Everest นะครับ แกะไส้กรองก่อน เป็นแบบคาร์บอนนะครับ 4 layer อ่านผิดครับ ก็ป้องกันได้ PM 2.5 นะครับ แบคทีเรียนะครับ แล้วก็พวก อะไรนะ ควันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีเปลี่ยนจะเปลี่ยนยังไงนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ กรองแอร์นะครับ เดี๋ยว เรา แกะนะครับ เราจะกดด้านข้างตรงนี้ออกมานะครับ กดด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่มันก็จะหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวว่ามันนี่ผมดูมานะ โอเคนะครับ เหมือนที่ดูมานะครับ ใน YouTube นะครับ กรองแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่คืออะไร
ตรงนี้
นี่คืออะไร
ไม่ใช่สปอร์ต นะครับ จะอยู่ด้านในตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกมานะครับ นี่นะครับ ดึงออกมานะครับ ก็จะเป็นกรองตัวเก่า โอเคครับ อันนี้ของเก่านะครับ
ต้องปิด
ของเก่า แล้วก็น็อตไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนหน่อย
ต้องปิด
ด้านขาวขึ้นนะครับใส่
แต่ว่ามันของมันปิด
ใส่ด้านขาวขึ้นนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับปิด เรียกของนะครับดันเข้าไปเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ถือว่าเป็นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากลิ่น จะหายหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นแบบคาร์บอนนะครับ ถ้าแบบธรรมดาก็ประมาณ100 กว่าบาทครับ โอเคนี่ก็เป็นวิธีติดตั้งนะครับที่แถมมา เป็นคู่มือนะครับ โอเค หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาทดสอบดูนะครับว่า จะได้ผลหรือเปล่านะครับปัญหาก็คือว่า ตอนเราสตาร์ทรถเริ่มแรกนะครับมันจะมีกลิ่นนะครับแต่พอเราวิ่งไปสักพักกลิ่นมันก็จะหายไปนะครับ กลิ่นเหม็นๆนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเรามาดูว่า มันจะได้ผลไหมนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถเลยนะครับ โอเคนะครับกลิ่นก็ ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะ ต้องลอง ทิ้งไว้สักพักแล้วก็ ขับดูแล้วก็สังเกตอาการดูอีกทีนะครับสังเกตกลิ่นดูอีกทีว่าจะยังมีเปล่าแต่ตอนนี้เริ่มสตาร์ทใหม่นะครับก็ ไม่มีกลิ่นนะครับเดี๋ยวเราจะลองเร่งแอร์ดู ครับก็ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เห็นว่า ดูใน โฆษณานะครับก็บอกว่าถ้าคาร์บอนก็จะทนนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ได้นานนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่า คุณภาพจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ถือว่าการแก้ปัญหาของวันนี้ก็ถือว่าจบนะครับถือว่าผ่านนะครับโอเคนะครับราคาประมาณ400 บาทนะครับหาได้จากทางออนไลน์นะครับทาง Shopee นะครับ โอเคนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆนะครับ ค่ะเดี๋ยวเราไล่ลงนิดนึงนะครับ โอเคครับงั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ